ณเวลานี้ที่เราอยู่กันสบายๆแบบนี้เนี่ยยังมีพี่น้องชาวไทยอีกเป็นจำนวนมากที่ไม่รู้ว่าจะเอาชีวิตรอดยังไงทำไมถึงใช้คำนี้สภาพอย่างที่เราเห็นแล้วเราเกริ่นให้ฟังแล้วเมื่อวานตอนเช้าว่าสถานการณ์จะแย่ลงต้องอพยพ
ค่ะ ค่ะ ประเด็นคำว่าอพยพของผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะมีชาวบ้านที่ติดอยู่ในนั้นที่ยังพอมีอินเทอร์เน็ตใช้อ่ะเขาตั้งคำถามหนึ่งจะออกไปยังไงเพราะ
ใช่
เตือนปุ๊บน้ำมาปั๊บแล้วน้ำมันมาไม่ได้มาไม่ได้ค่อยๆมาคุณผู้ชมคะมาตุ้มเดียวเลย
ใช่
ออกไม่ได้ชาวบ้านชะล่าใจเหรอก็ไม่เขาก็รอเตือนรอประกาศเตือนอยู่อะไรอย่างเงี้ยมีคนถามว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ประเมินไม่อะไรเองแล้วจะไปได้ยังไงอะน้ำมันมาแล้วออกไม่ทันออกแล้วจะไปที่ไหนไปยังไงออกยังไงออกไม่ได้ออกไม่ทันโทรไปขอความช่วยเหลือไม่มีคนรับสาย
ใช่ ก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ไปช่วยหรือมีเจ้าหน้าที่ไปช่วยต้องใช้คำว่าทำงานกันตลอดเวลาครับแต่ไม่เพียงพอยังไงก็ไม่พอ
เรือไม่พออุปกรณ์ช่วยเหลือไม่พอกู้ภัยลงไปก็ช่วยไม่พอเมื่อวานเราได้เห็นเนี่ยพี่ฝันดีฝันเด่นลงไปพี่บินลงไปพี่ท็อปพี่ไทยลงไปพี่เปิ้ลนาคอนอ่ะจะไปช่วยเขาสุดท้ายพี่เปิ้ลกลายเป็นผู้ประสบภัยเพราะว่าน้ำมันแรงมากจริงๆและตอนนี้เรือธรรมดาเอาไม่อยู่ถ้าจะได้จริงๆมันต้องเป็นเรือที่มีเครื่องยนต์
และเครื่องมันต้องสู้กับแรงกระแสน้ำเชี่ยวได้
ต้องแรง และที่สำคัญคือคนจะขับเรือเข้าไปอะค่ะต้องเป็นคนที่มีความชำนาญด้วยค่ะ
ครับ เดี๋ยววันนี้ทีมนักเจ็ตสกีประเทศไทยจะสมทบกันเข้าไปอีกนะครับแล้วก็คงจะมีสรรพกำลังลงไปช่วยเหลืออีกเป็นจำนวนมากแต่อย่างที่บอกว่าเราสู้กับเวลาอยู่เพราะว่าสถานการณ์ที่หาดใหญ่เนี่ยมันหนักตั้งแต่ระลอกแรกน้ำป่าจากเขาคอหงลงมาตั้งแต่เมื่อวันศุกร์วันเสาร์
ค่ะ ค่ะ
แล้วต่อเนื่องน้ำที่สะเดามวลน้ำก้อนใหญ่เข้าไปเมื่อวานฝนยังคงตกต่อเนื่องนะครับอย่างที่บอกไว้ว่ามันจะเริ่มซาเนี่ยหลังจากวันนี้เป็นต้นไป
เมื่อวาน ค่ะ
แต่ความหมายก็คือเริ่มซาไม่ได้หมายความว่าสถานการณ์จะคลี่คลายในทันทีเพราะว่ามวลน้ำจากที่อื่นที่ตกหนักมาจากที่อื่นก็จะสมทบมาที่หาดใหญ่เช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
เริ่มมีการพูดถึงการระเบิดถนนเพื่อทำลายเขื่อนขวางทางน้ำแล้วแต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยยังไม่มีที่สำคัญคือเมื่อวานต่อให้รัฐบาลเนี่ยตั้งผู้อำนวยการดูแลสถานการณ์ร้อยเอกธรรมนัสขึ้นมาเนี่ยเราก็ยังไม่เห็น
ค่ะ ค่ะค่ะ
action อะไรในระดับนโยบายนะใช้คำนี้ละกันมีเพียงการสั่งการตามขั้นตอนตามหน่วยงานลงไปซึ่งเขาทำอยู่แล้ว
เขาทำไม่ทันด้วยค่ะเพราะว่าตอนนี้คือแทบจะไม่ใช่แทบอะค่ะทั้งจังหวัดทั้งอำเภอหาดใหญ่ทั้งทุกตำบลตอนนี้ทุกคนต้องเอาตัวรอดจากน้ำท่วมอะ
เทศบาลนครหาดใหญ่โพสต์เองว่าขอความช่วยเหลือจากทุกหน่วยงานทั่วประเทศอ่ะ
ถูก บอกมาช่วยเราหน่อยช่วยไม่ไหวช่วยไม่ใช่ช่วยไม่ไหวช่วยไม่ทันแล้วอะ